รายการนี้เป็น MacBook Pro สิบห้า นิ้ว Retina นะครับผมมีอาการคือเครื่องร้อนผิดปกติชาร์จไฟแล้วตัว MagSafe ร้อนมากร้อนจนแตะไม่ได้เลยนะครับทำให้ตัวเครื่องร้อนไปด้วยเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัว MagSafe Board ตัวนี้ก่อนนะครับ คือตัวที่จะชาร์จเข้าไป กับเมนบอร์ดนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ ปกติแล้วเวลาชาร์จมันจะต้องอุณหภูมิอุ่นๆอุ่นเฉยๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อนจี๊ดคืออันนี้ร้อนจี๊ดแบบ แตะไม่ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยว เปลี่ยน MagSafe Board ดู ว่าจะหายไหม ตัวนี้ลูกค้าไปเช็คที่ศูนย์มาแล้วนะครับก็ แต่ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าศูนย์แจ้งว่าไม่มี part แล้วนะครับ ถ้า ให้เขาตรวจเช็คก็จะมีค่าบริการ ลูกค้าก็เลยยกมาที่ร้านให้ ตรวจช่วยตรวจเช็คให้นะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยน MagSafe ไปเรียบร้อยแล้วก็ กระแสไฟวิ่งปกติแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยกระแสไฟตรงแอมป์เนี่ยนะครับขึ้นประมาณสามกว่าเลยนะครับ สามจุดสอง สามจุดห้า เลยนะครับตอนนี้ก็ ชาร์จปกติแล้วเหลือหนึ่งกว่าๆจนถึงสองแอมป์นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็ ไม่ร้อนแล้วตรง MagSafe Board นะครับก็ run test วิดีโอไปเรื่อยๆอยู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรายการนี้ก็ จะเปลี่ยนซิลิโคนตรง sink ให้ด้วยนะครับเพื่อ ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า รายการนี้มาด้วยการอาการเครื่องร้อนเลยนะครับ ตอนแรกที่ชาร์จแบตเนี่ย MagSafe Board ตัวเดิมเนี่ยไฟวิ่งสามกว่าๆแอมป์เลยนะครับ ซึ่ง เวลากระแสมันวิ่งเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดความร้อนแน่นอนนะครับ เนี่ยครับใช้ไปนานๆแล้ว ตัวซิลิโคนที่ ใส่อยู่ตรง ซี พี ยู กับซิงค์เนี่ยนะครับมันแห้ง มันก็จะทำให้การ สัมผัสหน้าสัมผัสของตัว ซี พี ยู เนี่ยกับซิงค์ครับ มันไม่สัมผัสกันเต็มพื้นที่ก็ทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็ ใช้เครื่องหลายปีแล้วก็ เกินสองปีนะครับก็น่าจะต้องมาเปลี่ยนซิลิโคนกันสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการระบายความร้อนมันจะเริ่มแย่ลงนะครับ ในที่นี้ก็ ลูกค้า มีปัญหาเรื่องเครื่องร้อนด้วยนะครับก็ จัด ตรงนี้ไปด้วยเลย เรียบร้อย ปิด job ครับผม รอลูกค้ามารับ test test ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็รอลูกค้ามารับนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาเครื่องร้อน แบตหมดไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าจอแตกจอเป็นเส้นก็ปรึกษากันเข้ามาได้นะครับ ทาง inbox ได้เลยนะครับผม